ครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนสายบ่ครับ
เพชรสายสูง สายสูงเอาเบรกรถเฮ็ดนี่พี่น้อง ลงทุนหลายบ่ได้ดอกเงินบ่มี
เปลี่ยนสายพิณ
สายสูงผู้เฒ่า เส้นน้อยๆเห็นบ่ใส่
นี่ครับสายมันมันเป็นคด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 แนวนี้แหละครับ มันเป็นเบรกหยังครับ
เบรกจักรยาน โอ้ยเห็นบ่ดอกหูก็ได้
เนี่ยตาผู้เฒ่าเนาะครับ จะถือสายเด้อครับ สั่งก็สั่งอันนี้ พลิกหน้าพลิกหลัง พลิกหลังพลิกหน้า ว่างหั้นพอผมกระดีดไปแล้วครับว่างหั้นเสียงบ่ม่วน
มันย่านมันเค็งบ่อยู่
ก็เลยมาใส่สายใหม่บ่
ใส่สายใหม่ใส่สาย เบรกรถคือเก่า ตะกี้ว่าสิใส่สาย บ่วงหมูใส่บ่ได้
แล้วเอาสายกีตาร์มาใส่ กับพิณได้บ่
ได้อยู่แล้วมันเปลืองเงิน เปลืองเงินบ่ได้เปลืองเงินเด้
แต่ว่าเอาสายนี้ไปใส่กีตาร์ก็ได้บ่สายแนวนี้
เล่เขาบ่เอาไปใส่เลยเขาก็ซื้อติ สิละสามสิบ ของพ่อใหญ่บ่จำเป็น ดีเล่นซื่อๆเว้ย บ่ได้ไปรับงานรับการได้ล่ะ ก็เลยเอาธรรมดา ถ้าได้หน่อยเนี่ย สายไฟฟ้าสายอันเคเบิลแล้วมันแน่นอนแฮง บ่มีที่ล่ะ สายเคเบิลมันหน่อยมันก็ซื้อพร้อม
ดีดไปก็บ่ขาดบ่
ขาดเบิดนะเว้ย แต่ว่ามันนิ่มมันนวล ดังไซดังนิ่มพร้อม
เปลี่ยนสายนี่มันยังบ่ทันแล้วเดะครับ แต่ว่า อั่น ผมถ่ายมาให้เป็นพอวิธีว่ามันเฮ็ดจั่งใด
ไปรอกันจึงท่าได้บุญนี่ก็ได้
มันเอาส่ำนี้เนาะครับ อันเปลี่ยนสายบ่ทันได้แล้วขั้นตอนมันหลายครับ ไปเบิ่งเทคสองนะครับ มื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ